Don't touch my.
ทำการถ่ายวิดีโอเออ
ชาแคปเจอร์ครับเกมมิ่งไทย
เกี่ยวกับการไปสอบนะครับ
คุณน้องบูครับทำวีรกรรมอะไรเมื่อวานกับโทรศัพท์ผมดีนะโทรศัพท์ผมยังเล่นได้
ตอนนี้เพิ่งจะเออ หกโมงสี่สิบสองนะครับ
ไหนอะคุณ
ตีห้าไงตีห้าตีห้าไปเรียกเก็บกัน
นี่ฮะ
ตื่นตีห้าไงแต่กูไม่ได้มา
แนะนำตัวหน่อยครับ
กูมาตื่นตีห้ากูมา
แนะนำตัวหน่อย
แนะนำตัวหน่อยครับ
มึงกูไม่เห็นมึงมาแม่
น้องบูครับน้องบูจะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
เจ็ด
แนะนำตัวหน่อยครับ
กูสาเปิดแฟลชให้เนี่ย
นางนั่งใครวะ
ไอ้เจ๊
แป๊บนึงครับขอหยุด โทษกันแล้วเมื่อกี้
มึงเอาอะไรไปมั่งเนี่ย
ให้อภัย
เอาโทรศัพท์ไปอย่างเดียว
ให้ อภัย
กูเอาปากกาไป
มีที่น้ำแห้งไง
ได้ตังค์มาเท่าไหร่
นี่ครับ
น้ำใสว่ะ
แมงแห้งแล้วครับ
ถ้าแม่งไม่มีพวกที่ตะไคร่นะเว้ย
เอามึงเล่นน้ำตรงนี้เหรอหรือว่าอะไร
ตอน
ไม่ได้เล่น
ไม่เล่น
มึงปลาผม
มึงโดดไปก็ว่ายไปทีก็ขาพันน่ะเหี้ยพันอยู่กับนั่นน่ะ
มีมีก็มีไอตำอ่ะไม่ได้ก็มีอะไรกัดอ่ะ เรื่องอะไรกัด
โดด โดดไปไข่หายเลยเหี้ย
อะไรนะเนี่ยถ้าน้ำใสบักกระโดดบักมาแม่งไม่เห็นนะเว้ย
ก่อน
ตามจริงใช้แอปพวกถ่ายรูปไม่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 จะไม่ดับใช่ปะ
เนี่ยมันรวนอยู่อย่างเงี้ย
นั่งเครื่องเท้าใครวะ
ไม่แฟนมันนั่นไง
ครับ
โอปออะแฟนมันอ่ะเฮ้ย หัวมันอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอปอสัตว์
เฮ้ย
พ่อทำอะไรวะโอปอเรียกใครวะ
ใช่โอปอที่ไหนได้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ แน่เลย
นะครับ <laughs> เงียบแป๊บนึง นะครับมัน รอรถเลยนะครับ เอาน้ำมา ก็ตอนนี้มาเต็มเลยนะครับ
มากับน้องบูทศการไปซื้อน้ำ
นะครับนะครับนะครับโชว์น้ำนะครับ
น้ำที่อะไรนี่แมสซี่อะ
สี่ นู่นเต็มเลยครับ น้ำเรียหมูกับ เนี่ย มันทำอะไรกัน
โอ้แม่งมึงเอาแต่เขา
ทำอะไรกันวะครับวันนี้แม่งทำอะไรกัน
พ่อใครไว้สัตว์
แม่ง รวมพล โทรหาครูเอกครับโอ้โห เงียบ
ถ่ายเหรอ ถ่ายที่ตอนเที่ยง
นี่ก็อยู่กับการกินข้าวของกูนะครับ
มึงจะกินเสร็จ เฮ้ยกูหมาหวยเหรอ
ครับ
กูซอยอ่ะ
มันอยู่ไหนไม่รู้
คืออ้วน
ต้องเก็บเป็นชั่วโมงได้เลย
โอ้โคตรโมมามนะครับแต่ละคน ครับ อืม น้องตาครับน้องตายิ้มยิ้มอ่าอ่า
ไอ้เหี้ยโดนโจมตีสัตว์
มากิน
ดูบ้านกูดิ
อ้วนกินนะ
รับเลย
ไปดูบ้านกูดิ
แซคครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
หนุกไปอื่นแล้วเหรอ
งอ
ไหนก็ขอเข้า สิงห์บุรีคนโหดปะ
พอแล้วอร่อยไหม
ไม่ค่อยอยาก
โอ้โห
มีกร
หาอะไรนะ
หาเหลือง
หาเหลือง
เฮ้ยมันแบบมันนี้อร่อยว่ะ
เออไม่มี นั่งเลย
ดูหน้า
เออน้ำใจมากครับตอนนี้อ้วนหิวคุณที่
แดก แดกอย่างเดียวนะครับ ของผมก็หมดไปแล้ว
ติดเกมไม่ได้บัตรกูบอกคันมือ เข้าไปดูหน้ามึงเลยที่มึงลงไปอ่ะอันนี้สามอันอร่อย
น้องนายครับน้องนาย อ๋อ
ไอ้เก็บทำงานนะทำงานต่อจวคืออะไรวะไม่ไม่ไม่เอาคุยแบบ
คอยทำงาน
โหมองไปข้างนอกคนเต็มเลย
ชื่อย่อคืออะไร ที่มันเป็นอ๋อตจบ รู้แล้วคืออะไร
ขายืนครับ เต็มเลย
ชื่อย่อว่า
ไอ้ฟู
ไอ้คำถามไอ้นั่นก็ตอบข้อหนึ่งป่ะ
เฮ้ยทำไมเขา
มันเหมือนกันเลยอ่ะครูเขาบอกไม่เหมือนกันไม่เหรอ
ครับ
เออเออ
ขอเออเดี๋ยวตอนกลับบ้านผมถ่ายให้ดูครับ วันนี้ก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้ว
สีธัญญา
ไหนวะ ไหนวะตาสีธัญญา
อ่านดีๆกูไม่รู้
สาธัญญี
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแม่ง มันถ่ายรูปเราอ่ะ มันถ่ายรูปเรา
ถ่ายนี่อะไร
ไป เราก็ กลับบ้านแล้วนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยไอ้ขอเบอร์หน่อยดิ
ใช่เหรอ
ตอนนี้ก็ดูวิวไปนะ เสียงดังหายเลยเราจะตัดตอนกลับบ้านนะครับตัดดีไหมเนี่ย ไม่ตัดเนาะ ตายไหม โอ้ยมือสั่น ไอ้ โอ้
อะไรเหรอ ชูนิ้วกลางให้ เจ๊
มันจะสั่น หัวไก่วะ ก็ เออหยุดก่อนนะครับอัดเดี๋ยวไป ใกล้ถึงบ้านแล้วผมจะถ่ายอีกรอบนะครับ ก็อยู่กับคนบ้าครับ
ต้องแฉอันนี้ต้องแฉ ชี้อะไรวะ
มันดูอะไรอ่ะ
มันซูมไม่ได้
โฟกัสครับ
คนบ้าเยอะแยะไปแล้ว มือบัง บังมือ
อะไร บ้าเยอะครับโอ้โห ลมแรงครับ
ไปต่อต่อเออพอดีเลยอ่ะไอ้หน้าพอดีเลยอ่ะ
เออ
ถ่ายเรื่องปัญญาอ่อนกันมาก แป๊บหนึ่งเพื่อนเครื่องค้าง โอเคได้ละ มีจะถ่ายต่ออีก